60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
พ่อเอ้ย ดูแล้วข้าวกล้าปีเนี้ย แห้งแล้งเหลือเกินเลยเนี่ย น้ำท่าก็ไม่มี
หญ้าก็รก
ค่ะ โอ้ดูอีดีดนั่นเต็มเลย
อืม
มันจะ
จะพอกินพอใช้กันไหมเนี่ยปีนี้
ได้สักเท่าไหร่เนี่ย เรื่องขายนั้นไม่ต้องไปพูดถึงละ ไม่ได้ขึ้นได้ขายแล้วแค่ว่าจะเอาไว้กินเนี่ยติดยุงติดฉางอะมันจะได้สักกี่ถังเชียวเนี่ย โอ้ยข้าละท้อวะ ดูเหอะ
นะครับ เวลา 9 โมงเช้านะครับ ทางพนักงานชุมชนนะครับหรือทางพนักงานอำเภอนั้น นะครับจะได้ ลงพื้นที่นะครับ ประชาคมเกี่ยวกับโคก
หืม ฟัง
หนองนาโมเดลนะครับ
ฟังดู
สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ผู้ใหญ่เขาประกาศอะไรเนี่ยมีข่าวสารอะไรมาเนี่ย
ที่จะมาร่วมประชาคมในวันพรุ่งนี้นะครับขอให้ท่าน
เออ
สวมผ้าแมสนะครับหน้ากากอนามัย
อะไรโครงการอะไรหลวงเขามีโครงการมา
นะครับสวมมาด้วยนะครับทุกๆท่านนะครับแล้วก็ ถ้ามี
เขาให้ไป
เป็นไปได้ก็ ขอให้พกน้ำยาล้างมือนะครับหรือแอลกอฮอล์
ที่ไอศาลาประชาคมพรุ่งนี้ โครงการมันจะมีโครงการโคกหนองนามา
นะครับ เพื่อ เข้ามาร่วมประชาคมนะครับในวันพรุ่ง
อืมน่าสนใจ
เออ
นี้นะครับ
อืมอืมอืม
จากผู้ใหญ่หมู่ 4 บ้าน
อืมพรุ่งนี้เราเดี๋ยวเราไปฟังกัน
อืม
ครับ
เออ ฉันก็ว่าฉันสนใจนะ ฉันไปเอาพ่องไปไหมล่ะ
ไปสิ
เออเนาะพาไปฟังเขาเขาจะมีเรื่องมีอะไร
มีโครงการดีๆเข้ามา
เขามีเรื่องดีๆอะไรมาเราก็แย่อยู่ช่วงเนี้ย เผื่อมีช่วยเหลือเราได้บ้าง เออดีดีว่ะ อืมอืมน่าสนใจ
วันนี้มีเรื่องดีๆจะมาบอกนะคะว่า ทางรัฐบาลนะคะได้มอบหมายให้ทาง กรมการพัฒนาชุมชนนะคะโดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมอบมาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ในสถานการณ์โควิดนะคะที่ประสบอยู่ในปัจจุบันนี้จะเกิดปัญหาวิกฤตนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการทำมาหากินนะคะการประกอบอาชีพเพราะฉะนั้น กรมการพัฒนาชุมชนนะคะเลยเสนอโครงการชื่อว่าโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่นะคะประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะคะซึ่งเป็นโครงการที่ดำเนินการทั้งหมดอยู่ 73 จังหวัดนะคะ 20,000 กว่า หมู่บ้านนะคะซึ่งอำเภอวังทองของเรานะคะก็ มีเป้าหมายในการดำเนินงานโคกหนองนาโมเดลเนี่ยอยู่เต็มพื้นที่ของอำเภอวังทองเลยนะคะครบทุกตำบลเลยนะคะตอนนี้วันนี้นะคะเราก็จะ มาให้ความรู้นะคะแล้วก็มาดำเนินการรับสมัครผู้ที่ สนใจนะคะ
โคกหนองนาโมเดลคือภาพรวมก็คือการจัดการบริหารที่นะคะอย่างมีคุณประโยชน์นะคะโคกหนองนาโมเดลนะคะเป็นทางรอดของพวกเรานะคะในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้ในยุคโควิดอย่างนี้โคกก็คือในที่ของเราจะมีโคกนะคะแล้วก็จะมีโคกนี่คือเอาไว้ปลูกพืชผักนะคะเอาไว้กิน โคกก็จะมีผักอยู่บนโคกนะคะหนองก็จะมีน้ำหนองเอาไว้ทำอะไรหนองเราเอาไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะส่วนที่นาเราก็ใช้ปลูกข้าวโคกหนองนาโมเดลสามารถเลี้ยงพวกเราอยู่รอดนะคะ ไม่ใช่ทางเลือกนะคะแต่เป็นทางรอดของพวกเราเลยในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้
วันเวลาผ่านไปณวันนี้พี่เอและพี่พลได้ทำตามโครงการโคกหนองนาโมเดลจนประสบความสำเร็จ และตั้งใจว่าจะทำพื้นที่แห่งนี้ให้เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับหมู่บ้านชุมชนในตำบล ได้ศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง และบริหารจัดการพื้นที่ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด